นะครับในข้อ ห้าสิบสาม นะครับ เจ็ดเหลี่ยมเนี่ยความยาวแต่ละด้านเท่ากับ สอง มุม E เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มุม C กับมุม G เป็น เก้าสิบ นะครับ นอกนั้นเอ่อ A มุม A มุม B มุม D มุม F โตเท่ากัน เขาอยากรู้พื้นที่ของเจ็ดเหลี่ยมนี้นะครับ ครูก็เลยแบ่งส่วนนะครับที่พร้อมจะหาพื้นที่ได้เลยนะครับ เห็นนะครับ รูปนี้พร้อมหาพื้นที่ได้ได้เลย รูปนี้ก็พร้อมแล้ว รูปนี้ก็พร้อมแล้ว ส่วนที่ยังไม่พร้อมคือเจ้าเจ้านี้ อันนี้เป็น คางหมูนะครับ รูปตรงนี้นะครับเป็นคางหมูนะครับ เหตุผลเพราะว่า มุมตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันแน่ๆทำไมมันเท่ากัน เพราะมันบอกอยู่นะครับ เด็กย้อนกลับมานิดนึง มุมนี้กับมุมนี้สี่สิบห้าถูกปะ อันนี้สี่สิบห้านะ เช่นเดียวกันมุมนี้ก็สี่สิบห้านะ แล้วโจทย์มันบอกว่ามุม A กับมุม B โตเท่ากัน เอามุม A ซึ่งโตเท่าๆกับมุม B หักออกด้วยสี่สิบห้าเท่าๆกันอีก ผลลัพธ์ที่ได้จึงเท่ากันทำให้มุมตรงนี้กับมุมตรงนี้เท่ากันแล้ว นะครับ แล้วก็มุม D กับมุม F ก็เท่าๆกัน นะมุม D กับมุม F ก็เท่าๆกัน นะ D กับ F เท่าๆกันนะ หักออกสี่สิบห้า หักออกสี่สิบห้ามันจะเหลือช่วงนี้กับช่วงนี้เท่าๆกัน นะครับ แล้วก็ หักมุมของสามเหลี่ยมหน้าจั่วตรงนี้ กับตรงนี้ออกไป สิ่งที่เหลืออยู่ นะครับตรงนี้กับตรงนี้ก็จะเท่ากัน โอเคนะครับ นี่ก็เลยทำให้ สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นั้นเป็น สี่เหลี่ยมคางหมูแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องหาความยาวด้าน ความยาวความยาวด้านคู่ขนาน เอฟ ดี แล้วก็ส่วนสูงนะครับหรือระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนาน เอ บี กับ เอฟ ดี ว่ามันห่างกันเท่าไหร่ นะ อ่ะ โอเคเอาชิ้นบนก่อนแล้วกันนะครับเอาชิ้นที่พร้อมจะคิดครับ สามเหลี่ยมนะครับ ถ้าเราเอ่อ รู้ความยาวด้านแล้วก็รู้มุมที่ด้านสองด้านนั้นกระทำต่อกัน สมมติด้านนี้ยาว A ด้านนี้ยาว B แล้วรู้มุมที่มันกระทำต่อกันนะครับ นะว่าเป็นมุมกี่องศานะครับ นะ สมมติทำมุมกันเซตาองศา พื้นที่เนี่ยก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณความยาวสองด้านนั้น คูณไซน์ ของมุมมุมนั้น นะ ไปเอาไปเอามุมตรงอื่นมาใช้ไม่ได้นะครับต้องเป็นมุมที่ สองด้านนั้นกระทำต่อกัน นะ อย่างเช่นตอนนี้ มุม E นะครับด้านนี้ยาวสองด้านนี้ยาวสอง มุมที่กระทำต่อกันคือมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศา ดังนั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยมนี้นะครับ เขียนเลยแล้วกันเนาะ นั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยม อี เอฟ ดี ก็จะเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณสองคูณสอง คูณไซน์ของมุมหนึ่งร้อยยี่สิบ เอาล่ะ ในมอต้นเนี่ยครับ ตารางตรีโกณมิติของมอต้นเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ถึงเก้าสิบใช่ไหมครับ นะ ทีนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันเกินเก้าสิบแล้วแล้วเขาคิดยังไงล่ะ โอเคแค่นี้เลยครับ เอามุมที่ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย ขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะครบหนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็ใช้มุมนั้นมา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 แทนที่ได้เลยครับ นะ หนึ่งร้อยยี่สิบบวกอีกเท่าไหร่ถึงจะครบหนึ่งร้อยแปดสิบครับอลิสขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะครบหนึ่งร้อยแปดสิบ
หกสิบค่ะ
อ่างั้นใช้ไซน์มุมหกสิบครับ โอเคนะครับ ไซน์หกสิบ ก็คือรูทสามส่วนสอง นั้นก็จะได้พื้นที่ ตรงนี้เป็นรูทสาม นะพื้นที่ส่วนข้างบนนั้นเป็นรูทสามแล้วนะครับ ต่อไปก็พื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ่อ เอฟ จี เอ นะครับ กับ สามเหลี่ยม ดี ซี บี นะครับ มันเท่าๆกันนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก เอฟ จี เอ เท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก บี ซี ดี ด้านประกอบมุมฉากนะซึ่งเป็นฐานกับสูงนั้นยาวสองกับสอง ก็เท่ากับสองตารางหน่วย สองรูปรวมกันก็สี่ตารางหน่วย คราวนี้มาถึงตรงที่ ต้อง คิดยุ่งยากหน่อยละ สมมติครูลากเส้นเอ่อลากเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สามเหลี่ยม อี เอฟ ดี เนี่ย มันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะฉะนั้น ลากเส้นแบ่งครึ่งมุมยอด มันจะแบ่งครึ่งฐานด้วย อี ไอ มันจะแบ่งครึ่งฐานแล้วก็ตั้งฉากกับฐาน แล้วก็มุม ก็โดนแบ่งเป็นหกสิบกับหกสิบ แล้วเราจะคำนวณเอ่อ เอฟ ไอ ได้ เราจะได้ เอฟ ไอ เท่ากับ ดูจากรูปนี้เนาะ เอฟ ไอ เท่ากับ เอฟ อี คูณด้วย ไซน์ หกสิบ สอง คูณด้วย ไซน์ หกสิบ ก็รูทสามส่วนสอง ก็จะได้ เอฟ ไอ เป็นรูทสาม เพราะฉะนั้น เอฟ ดี เท่ากับสองเท่าของ เอฟ ไอ เอฟ ดี จึงเท่ากับ สองรูทสาม รูปมันมีความสมมาตรนะครับมันเป็นคางหมูหน้าจั่วนะครับ เจ้า สี่เหลี่ยม A B D F เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่ว ลองย้อนกลับไปตอนที่ครูไล่เรื่อง มุมที่มันเท่ากันเมื่อกี้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณลากเส้นจากจุด A ให้ไปตั้งฉากกับ เอฟ ดี ลาก เอ เจ แล้วก็ เจ เค บี เค ให้ตั้งฉากกับ เอฟ ดี นะครับลากให้ลงไปตั้งฉาก นั้นเราจะได้ เจ เค เท่ากับ เอ บี เท่ากับสอง ดังนั้น เอฟ เจ ก็จะเท่ากับ เค ดี เท่ากับเอา เอฟ ดี ลบด้วยสอง นะ แล้วแบ่งครึ่ง เอฟ ดี ลบ เจ เค แล้วแบ่งครึ่งก็คือ สองรูทสามลบสองแล้วแบ่งครึ่ง ก็เป็นรูทสามลบหนึ่ง เอฟ เจ จะเท่ากับ เค ดี เท่ากับรูทสามลบหนึ่ง โดยที่ เอฟ เอ นะครับ เด็กลองพิจารณารูปนี้ ด้านนี้ยาวสองด้านนี้ยาวสอง ทำให้อันนี้ต้องเป็นสองรูทสอง งั้นเรา ยกรูปนี้มาเพื่อจะคิดความสูงของ สามเหลี่ยม ได้ขอโทษเพื่อจะคิดความสูงของสี่เหลี่ยมคางหมู F J A ด้านนี้สองรูทสอง เอฟ เจ เท่ากับรูทสามลบหนึ่ง หา เจ เอ เดี๋ยว เจ เอ จะเป็นความสูง ของสี่เหลี่ยมคางหมู งั้น เอ เจ ก็เป็น square root สี่บวกสอง root สาม หน้า root ตัวในเป็นเลขสอง ข้างในเป็นผลคูณ ข้างหน้าตัวนี้เป็นผลบวก คูณกันได้สามบวกกันได้สี่ก็คือสามกับหนึ่ง จึงได้ root สามบวก root หนึ่ง ความสูงได้มาแล้วครับ มันก็คิดส่วนของ สี่เหลี่ยม คิดส่วนของสี่เหลี่ยมคางหมูกัน A B D F F D เท่ากับสองรูทสามโอเค F ถึง D เท่ากับสองรูทสาม เป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมู เศษส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนาน คูณสูง อันนี้ดึงตัวร่วมสองออกนะครับ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็น รูทสามบวกหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง หนึ่งบวกรูทสามบวกรูทสามบวกหนึ่งมันก็จำนวนเดียวกันนะครับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง อันนี้เป็นพื้นที่ของคางหมู นะครับ เพราะฉะนั้น พื้นที่รวมทั้งหมด พื้นที่เจ็ดเหลี่ยม จึงเท่ากับ คางหมูมาก่อนเลยสี่บวกสองรูทสาม บวกด้วย สามเหลี่ยมมุมฉาก อีกลูกละ สามเหลี่ยมมุมฉากสองลูกรวมกันได้สี่ แล้วก็ไปบวกกับลูกข้างบน อีกรูทสาม ก็เป็นแปดบวกสามรูทสามตารางหน่วย มีจุดไหนที่งงๆสงสัย มีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ตรงนี้เคลียร์ไหม
เคลียร์ค่ะ